ดราก้อนบอลฮะไคในตอนที่ สิบหก ภัยร้ายเข้าใกล้เซนโอศึกของเทพนั้นกำลังจะก่อกำเนิดขึ้นแล้ว สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับดราก้อนบอลฮะไคทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นดราก้อนบอลฮะไคในตอนที่ สิบหก ซึ่งก็แน่นอนแหละครับว่านะครับเดือดคุ้มค่าสมการรอคอยแน่นอนหากใครยังไม่รับชมตั้งแต่ตอนที่หนึ่งนะครับเลื่อนไปใต้คลิปได้เลยผมแปะคลิปไว้ให้ไว้แล้วนะครับเป็น playlist เลยตั้งแต่ตอนที่หนึ่งจนถึงตอนปัจจุบันโอเคเพื่อไม่เสียเวลานะครับไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลยดีกว่าด้วยเหตุการณ์ของดราก้อนบอลฮะไคในตอนที่ สิบหก ถูกเริ่มต้นขึ้นนะครับณดาวซีเรียลโดยผมขออธิบายนิดนึงละกันเผื่อบางท่านนั้นไม่ได้ติดตามนะครับมังงะของดราก้อนบอลจนตอนล่าสุดนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยก็คือเจ้ากราโนล่าคนนี้มีตัวตนอยู่จริงๆนะครับในจักรวาลหลักดราก้อนบอลนะแล้วก็ในเรื่องของภาคนี้นะครับเขาเขียนเนี่ยก็คือหลังเหตุการณ์นะครับภาคของโมโรจึงทำให้นะครับเหตุการณ์ต่างๆของภาคกราโนล่านั้นอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นนะครับในจักรวาลนี้แต่ว่าผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะเพราะว่าเขาอาจจะเขียนเพิ่มเติมมาในตอนหลังก็ได้เพราะจริงๆแล้วเนื้อเรื่องของตอนนี้นะครับมีไปกว่า หกสิบเจ็ดสิบ ตอนนะครับยังไงเนี่ยอาจจะมีเขียนเพิ่มเติมมาก็ได้อ่ะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ผมย้ำเตือนว่าเป็นเหตุการณ์ก่อนภาคนะครับของกราโนล่าแน่นอนนะสำหรับเนื้อเรื่องตรงนี้โดยเหตุการณ์นั้นนะครับก็คือกราโนล่านั้นเนี่ยได้เข้ามาที่บ้านนะครับพร้อมกับบ่นบ้าเอ้ยผู้เฒ่ามูไนโตะที่อยู่ตรงนั้นนะครับก็เลยถามเป็นอะไรกราโนล่าดูผิดปกติไปนะกราโนล่าก็เลยตอบกลับไปในทันทีในตอนงานสุดท้ายของฉันเนี่ยสิฉันได้พบกับไอ้เจ้าสารเลวฟรีเซอร์มันยังมีชีวิตอยู่ผู้เฒ่าโมไนโตะเมื่อได้ยินแบบนั้นถึงกับตกใจอะไรกันกราโนล่าแต่ยังไงก็ตามทีนายเนี่ยอย่าไปทำอะไรหรือไปเผชิญหน้ากับเจ้านั่นเป็นอันขาดเลยนะไม่อย่างนั้นฟรีเซอร์เนี่ยได้สังหารนายแน่นอนกราโนล่านะครับที่ได้ยินแบบนั้นก็ยังรู้สึกเจ็บใจฉันไม่มีทางปล่อยเจ้านั่นเนี่ยโดยที่ไม่ได้รับโทษแน่นอนเจ้านั่นต้องชดใช้ทุกสิ่งทุกอย่างเชกเช่นเดียวกันกับเจ้าชาวไซย่าแต่หลังจากนั้นเกิดสิ่งผิดปกตินะครับกับลูกดราก้อนบอลนะครับของกราโนล่านะครับอยู่ดีๆนะครับมีบางอย่างนั้นประกายออกมาและในท้ายที่สุดลูกดราก้อนบอลนั้นนะครับดาวได้หายไปและได้กลายเป็นหินธรรมดาเท่านั้นกราโนล่าที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยนะครับถึงกับงงนะครับแล้วก็พูดในทันทีฉันไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันไม่เคยเกิดอะไรแบบนี้มาก่อนเลยหาเหตุผลไม่ได้เลยด้วยซ้ำเลขการถูกตัดไปที่ดาวนาเมกนะครับดูเหมือนว่านะครับผู้เฒ่าดาวนาเมกสูงสุดนั้นจะสัมผัสบางสิ่งบางอย่างได้นะครับแล้วก็มีชาวดาวนาเมกนั้นได้มาพูดกับผู้เฒ่าดาวนาเมกท่านผู้เฒ่าครับดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยดราก้อนบอลเนี่ยจะไม่สามารถใช้งานได้แล้วผู้เฒ่าดาวนาเมกไม่ได้ยินแบบนั้นนะครับก็สงสัยด้วยเช่นกันมันเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ยแล้วทำไมความรู้สึกนี้มันและเหตุการณ์ก็ถูกตัดไปที่โลกนะครับโดยเดนเด้ที่เป็นพระเจ้าของโลกนั้นก็รู้สึกได้ถึงความประหลาดใจบางอย่างเออผมรู้สึกได้ว่าดราก้อนบอลในตอนนี้เนี่ยมันไม่สามารถใช้งานได้แล้วและผมนั้นกำลังรู้สึกว่าผมกำลังสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปแล้ว มันเป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้ครับคุณพิโกโลได้ยินผมไหมคุณพิโกโลรู้สึกหรือเปล่าตอนนี้เนี่ยมันกำลังจะเกิดเรื่องร้ายๆแน่นอนเลยครับและการถูกตัดไปที่พวกของไทล่านะครับแล้วก็ไอตัวปีศาจก่อนหน้านี้เนี่ยที่ไปเอาตัวนะครับท่านซูโน่มาโดยไอเจ้าปีศาจนั้นก็ได้พูดแล้วว่าโอ้ยดูเหมือนว่าฉันเนี่ยจะมาดูโชว์เนี่ยช้าเกินไปนะแต่ไทล่านะครับก็บอกแหละครับว่าไม่เป็นไรนายทำดีแล้วล่ะหากไม่มีพลังความรู้ของซารามะพวกนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถต่อสู้กับพวกเราได้และก็บุรุษปริศนาที่อยู่ตรงนั้นก็เลยพูดแหละว่าวันนี้เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ของพวกเราแต่เราจะไม่ทำผิดพลาดแบบเดิมอีกและประเมินมันต่ำไปอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เราไปกันก่อนเถอะก่อนที่พวกมันนั้นจะพยายามมาหยุดพวกเราและเหตุการณ์ถูกตัดไปหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงนะครับมีบุรุษปริศนาได้ปรากฏตัวขึ้นเป็นยังไงบ้างท่านอาจารย์ฝั่งอาจารย์จึงตอบกลับมาที่ลูกศิษย์ฉันเห็นได้ง่ายๆเลยเพียงแค่มองใบหน้าของเธอดูรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นที่ตรงนั้นสินะดูเหมือนว่าพวกเรานั้นจะถูกหลอกด้วยนักเวทแห่งสวรรค์แล้วล่ะมันไม่ได้กลับมาสู่อาณาจักรของพวกเขาเลยด้วยซ้ำเจ้าพวกนักเวทพวกนั้นเนี่ยไม่กลับอาณาจักรของตนเองและมุ่งตรงไปที่อาณาจักรของซูโน่และทำการลักพาตัวไปเจ้าพวกนักเวทปริศนาพวกนั้นที่นำโดยเจ้าบราจินนั้นเนี่ยเป็นจอมมารเวทผู้ยิ่งใหญ่และมันนั้นได้นำตัวซูโน่ไปและนอกจากนั้นมันยังทำลาย super ดราก้อนบอลทิ้งลงไปอีกมันก็เหมือนกับที่ฉันเนี่ยได้บอกกับแกยังไงล่ะหลังจากนั้นนะครับฝั่งลูกศิษย์ได้พูดกับอาจารย์หากยังไม่ได้มีการยืนยันว่าศัตรูนั้นได้บุกรุกเข้าไปในอาณาจักรของท่านเซนโอฉันเนี่ยก็ไม่สามารถใช้มาตรการใดๆได้เลยที่จริงจังไปมากกว่านี้นอกจากนี้ก็ไม่ใช่เวลาที่จะไปคิดอะไรที่มันเลวร้ายขนาดนั้นว่าศัตรูนั้นจะสามารถจับตัวท่านเซนโอไปได้เพราะยังไงก็แล้วแต่หากท่านเซนโอนั้นถูกจับตัวไปแล้วก็น้ำพุเวทมนต์ที่ทรงพลังมากที่สุดในอาณาจักรก็จะถูกทำลายลงไปด้วยเช่นกันแต่ฝั่งอาจารย์นั้นนะครับได้พูดอีกประเด็นหนึ่งโดยบอกแล้วว่าเจ้าลูกศิษย์เจ้าก็รู้ไม่ใช่หรอว่าใครการลักพาตัวซูโน่ไปทำไมเจ้านั้นถึงไม่พยายามหยุดยั้งเจ้านั่นล่ะในเมื่อเจ้าก็รู้ว่าเจ้าบราจินนั้นได้ลักพาตัวซูโน่ไปทั้งที่เจ้านั้นก็มีพลังมากกว่าเจ้านั่นอีกฝั่งลูกศิษย์นะครับก็เลยตอบโต้อาจารย์ไปดูเหมือนว่าสายเลือดชาวไซย่าของอาจารย์ที่อยู่ดั้งเดิมนั้นเนี่ยมันจะพูดน้อยไปกว่าความคิดในจิตใจของอาจารย์เลยนะคุณก็รู้ดีนี่ว่าการต่อสู้ระหว่างผมกับนักเวทแห่งสวรรค์นั้นมันสามารถทำลายจักรวาลที่เจ็ดได้ในชั่วพริบตาผมนั้นไม่สามารถเริ่มต่อสู้แบบนี้ได้หากไม่ได้รับอนุญาตจากเทพทำลายล้างของจักรวาลที่เจ็ดฝั่งอาจารย์ที่ตอนนี้เรารู้ว่าเป็นชาวไซย่านั้นนะครับก็เลยตอบกลับไปแปลว่าเจ้าเนี่ยเลือกจะสูญเสียซูโน่ไปแทนที่จะแหกกฎบางอย่างไปงั้นเหรอฝั่งลูกศิษย์จึงตอบกลับไปถึงแม้ว่าผมนั้นจะเป็นผู้นำพิทักษ์สวรรค์ก็ไม่สามารถฝ่าฝืนกฎได้ครับว่าแต่ว่าท่านอาจารย์อันเซนคุณได้รับรู้เรื่องราวบางสิ่งบางอย่างกับจาเนป้าบ้างหรือเปล่าคุณพบเห็นอะไรบ้างหรือไม่หลังจากนั้นนะครับฝั่งลูกศิษย์ก็เลยบอกแล้วว่าก่อนหน้านี้นั้นน่ะผมได้ไปที่จักรวาลที่เจ็ดมา และผมนั้นเนี่ยได้พบกับศพมากมายเลยหมายถึงเขาไปนะครับไอ้ตรงที่เจ้าฟรีเซอร์เนี่ยก็คือไปชิงตัวจาเนป้ามานั่นแหละฝั่งลูกศิษย์ก็เลยพูดต่อแหละว่าดังนั้นผมจึงไปหาซูโน่เพื่อดูว่านักเวทแห่งสวรรค์นั้นทำสิ่งนี้จริงหรือไม่แต่โชคชะตาคนเรานั้นเนี่ยมันก็น่าพิศวงเพราะผมนั้นได้ไปเจอกับจาเนป้าที่นั่นดูเหมือนว่ามีเจ้าฟรีเซอร์กับคูลเลอร์ทั้งสองคนเนี่ยที่เป็นพี่น้องกันได้มุ่งหน้าไปหาท่านซูโน่เพื่อจะถามบางสิ่งบางอย่างฝั่งอาจารย์นะครับก็เลยตอบกลับไปในทันทีว่าแต่ว่าทำไมเจ้าเนี่ยถึงไม่เอาจาเนป้ากลับมาล่ะทั้งที่มันเป็นงานง่ายสำหรับเจ้ามากๆฝั่งลูกศิษย์ก็เลยตอบกลับไปในทันทีท่านก็รู้นี่มนุษย์นั้นต่อให้ว่าดีหรือว่าร้ายในท้ายที่สุดแล้วก็เป็นพลเมืองของจักรวาลนั้นๆเป็นสิ่งที่ผมนั้นไม่สามารถจะยุ่งเกี่ยวได้หลังจากเป็นการพูดคุยกันนะครับ สองสาม คนเนี่ยปรากฏว่านะครับทั้งสามคนนี้เนี่ยดูเหมือนจะทะเลาะกันนะครับแล้วก็เบ่งพลังโชว์แล้วก็เป็นการปรากฏหน้านะครับโดยคนนึงนั้นเนี่ยเป็นชาวไซย่าแน่นอนและก็ชาร์จพลังของตนเองขึ้นมานะครับโดยเป็นฝั่งอาจารย์นั้นนะครับเอาพลังเนี่ยข่มลูกศิษย์ของตนเองนะครับลูกศิษย์เห็นแบบนั้นจึงห้ามปรามอาจารย์อาจารย์ผมคิดว่าเนี่ยคงเป็นเรื่องที่ดีกว่านะหากเราหาวิธีการแก้ไขมากกว่ามาทะเลาะอะไรกันแบบนี้ว่าแต่ว่าเนี่ยเราควรจะทำอะไรต่อล่ะและสิ่งที่สำคัญเลยก็คือถ้าผมแนะนำในตอนนี้เราไม่มีเวลาอะไรที่ต้องคิดอีกแล้วเรานั้นจะต้องเปิดเกมสู้เพื่ออาณาจักรของท่านเซนโอให้มันเหมาะสมในตอนนี้หลังจากนั้นก็เป็นการเปิดหน้าคนสุดท้ายขึ้นมานะครับแล้วก็พูดแหละว่าเจ้าพูดถูกต้องแล้วเราควรแจ้งเตือนทุกหน่วยงานในทันทีการลักพาตัวซูโน่และการทำลาย super ดราก้อนบอลมันคือจุดเริ่มต้นของมหาสงครามครั้งยิ่งใหญ่ของเหล่าจักรวาลก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นดราก้อนบอลฮะไคในตอนที่ สิบหก นะครับก็เดือดสมการรอคอยหรือเปล่าคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับและตอนนี้บอกเลยว่าตัวละครใหม่เยอะหลายคนอาจจะงงนะครับก็ย้อนกลับไปดูอีกสักรอบนึงก็ได้นะครับถ้างงนะครับผมก็พยายามอธิบายให้มันแบบเข้าใจง่ายที่สุดแล้วแต่ด้วยความยากละกันก็คือมันไม่มีการเปิดหน้าในตอนแรกนะครับแต่หวังว่าทุกคนนั้นจะชื่นชอบและเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็คือเป็น fan-made นะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับจักรวาลหลักใดทั้งสิ้นเลยและถ้าใครยังไม่รับชมตั้งแต่ตอนที่หนึ่งนะครับเลื่อนไปใต้คลิปได้เลยนะครับผมแปะ playlist ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ